สับปากหวานเจี๊ยบ
เป็นร้านที่แบบวิถีเน็ตไอดอลต่างๆจะต้องมาเนี่ยฉันเคยมาแล้ว แต่ว่าฉันไม่ได้กินเพราะคนเยอะ วันนี้ต้องขอบคุณทางทีมงานด้วยที่มาต่อคิวให้ดิฉันก็เลยได้มีโอกาสได้กินขนมแบบสุดพรีเมียมขนาดนี้ อ้าวจานแรกมาแล้วหิวข้าวมาโอ้ ตายแล้ว กินกันก่อนเลยเร็ว น่ากินมากเลยเป็นแบบอาหารแบบเด็กๆน่ารักน่ารักอ๋อแต่ทุกอย่างเขาจะมีแพนเค้กเป็นส่วนผสมหมดเลย
พี่หวานเดี๋ยวว่าจะลดใจ diet ไง
นี่น้ำหนักฉันลงไป3 โลฉันงงมาก วันนี้ฉันต้องเพิ่มเป็น10ร้านขนมเขาก็มีอาหารคาวนะเดี๋ยวนี้ดูสิผักมีประโยชน์นะฮะแต่เราไม่กินเรากินแพนเค้กกับซอส ดูดีอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อส่วนไหนคะคุณขา เบคอนอร่อยมากเลยอ่ะ
โห
เบคอนนุ่มมากตอนแรกเข้าใจว่าแพนเค้กมันจะกินแล้วแบบติดคอใช่ป่ะไม่ก็คืออันนี้คือนุ่มมากอ่ะเริ่มมานะอันนี้
เริ่มเลยค่ะเริ่ม
เนี่ยฉันชอบอะไรที่มีความแฉะๆเละๆอย่างเงี้ยหวานกำลังดีไม่หวานมากอันนี้ก็ดี
โอ้ ชนะเลิศใช่ไหม
อันนี้10 เต็ม10เลยค่ะ น้องๆน้องสั่งอะไรกันคะลูก
ตกใจ
น้องสั่งอันนี้ไหมอันนี้อร่อยมากเลยสั่งอันนี้ปะคะ มากินกันก่อนไหม อันนี้อร่อยมากจริงน้องสั่งหรือเปล่า พลาด น้องพลาดมาก อร่อยมาก น้ำหนักที่หายไปวันนี้แล้วค่ะ กลับมาให้ครบ
พี่หวานมีวิธีการ diet ยังไงบ้างคะ
หวานกินวิธีพี่ก้องปิยะ พี่ก้องสอนมาว่าให้กิน8 ชั่วโมง แล้วก็เว้นวรรค16 ชั่วโมงแล้วหวานน้ำหนักลดจริงๆคือภายใน8 ชั่วโมงอ่ะจะกินอะไรก็กินจะขนมอะไรพวกนี้กินได้หมดเลยสมมติว่าเริ่มกินเที่ยงใช่ไหม2 ทุ่มอ่ะหยุดกิน
อืม
แล้วจาก2 ทุ่มอ่ะจนถึงเที่ยงพรุ่งนี้กินได้แค่น้ำเปล่า โอ้แล้วลองทำดูนะหวานว่ามันได้ work มัน work มากเพราะหวานก็ผอมหวานก็ลงหวานก็ลงอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะดูสิ
ได้ค่ะ
กลัวทำไมเดี๋ยวมาอีกสองไม่เคยกลัว
ไม่เคยกลัวค่ะ
น่ะอุ้ยมาแล้ว
มาแล้วเก็บอันนี้ไปเลย
โอ้ยอยากกินแล้วว่า อุ้ยหอมไข่ อันนี้คือครีมตัวเดียวกับเมื่อกี้ไหมคะโอ้ยตายแล้วดีมากเลยมีครีมเยอะแยะไปหมดเลย
เป็นไงอะพี่
อันนี้ไม่เหมือนแพนเค้กไปเลยอ่ะ
ไงอะ
มันนุ่มมากอ่ะ มันเหมือนเข้าไปในปากมันละลายไปเลยอ่ะมันเหมือนปุยนุ่นมันเหมือนอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะเอาลิ้นดุนๆเดี๋ยวแล้วละลายแล้วเลยอ่ะ ไม่แล้วสิ่งสำคัญคือมันหอมไข่มากเลยเนาะ สรุปมันคือของคาวหรือของหวานคะเนี่ย หวานงง
มันดีอ่ะ
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
อ้ำเลยค่ะท้องหน้า
คือหวานว่าเอกลักษณ์อันนึงอ่ะคือครีมอันเนี้ย ไม่มียี่ห้อไหนทำได้แน่นอน เขาเรียกว่าครีมนะครับมัด นามะครีม นามะแปลว่าสดนามะครีมก็แปลว่าครีมสดนามะหวานก็แปลว่าหวานแปลว่าสดหวานสดมากอะไรอย่างเงี้ย อ่ะกินต่อเราจะ to go เลยไหมฮะ
โกโก้ค่ะ
อ่ะ เริ่ม อร่อยหมดเลยคุณผู้ชมคะ มีน้องแบบ วัยรุ่นปราดเปรียวมาทำวิธีเน็ตไอดอลแย่งกับเราแล้วค่ะ น้องมาแย่งหน้าที่พี่เหรอคะพี่กำลังรีวิวอยู่นะ แล้วน้องก็มากินน้ำเดียวกับพี่ด้วยแล้วที่สำคัญน้องก็สวยกว่าพี่อีกน้องต้องการอะไรน้องเล่าสิ น้องไปได้ผมมาเพื่อถ่ายรูปเหรอ พี่มั่นใจว่าน้องต้องเป็นคนหัวหยิก แล้วน้องได้ผมมาแล้วน้องก็ผมตรงแล้วน้องก็มาถ่ายรูปลงอินสตาแกรมใช่ไหม เราจะเอาอาชีพที่ไหนเนี่ยเมื่อดูสิน้องก็หน้าตาสวยขนาดนี้ น้องมีแฟนยัง อ้าว น้องไม่รู้จักหรอกเราก็เป็นวิถีเน็ตไอดอลของเขานู่น น้องเรียนชั้นไหนคะลูก
ตอนนี้อยู่ม.4 ค่ะ
ดีแล้วล่ะยังเด็กอยู่ไม่ต้องมีแฟนหรอกนั่งกินไปเรื่อยๆเอาให้มีสมบูรณ์เข้าไปเยอะๆเรียนที่ไหนคะ
อเมริกาแล้วก็อังกฤษค่ะ
อ๋อตายเป็นคนต่างชาติคุณลูกค้าคะคิดว่าไง ดีมากเลยลูกหนูบินมากินร้านแกรมโดยตรงเลยใช่ไหมแล้วบินกลับคืนนี้เลยปะคะ ชื่ออะไรบ้างคะเนี่ย
แอนแอน
แอนแอน
ต้องมีสองพยางค์นะ
แอนแอน
ชื่อแอนไม่ได้ต้องแอนแอน
อย่างนี้พี่ชื่อว่าแอนอย่างเดียวได้ไหมคะ แอนไม่มีแล้วน้องอีกคนหนึ่งชื่ออะไรจ๊ะ มัมมี่ จริงๆชื่อแรกคือมัมเหมี่ยวหรือเปล่า แล้วพอไปเรียนที่ต่างประเทศมาเลยกลายเป็นมัมมี่ สวยชอ ได้ผมที่ไหนเนี่ย
อันนี้ได้ที่บ้านค่ะ
ได้เองเลยเหรอ
เก่ง
อ่ะคิดดูสิเด็กสมัยเนี้ย แต่งหน้าเองถ่ายรูปเองรีวิวของกินเองกูจะเอาอะไรไปสู้ป้าแก่อย่างฉันจะเอาอะไรไปสู้ ว่าไม่ได้จริงๆเด็กสมัยนี้ เอามองกล้องสิลูกแอนแอนกับมะมี่อ่ะกินอันนี้ด้วยนะพี่ให้พี่ไม่ได้ใส่ยาพิษนะแต่ว่าหวังว่าบุญกุศลครั้งนี้ทำให้พี่สวยเหมือนน้องมะมี่และน้องแอนแอนด้วย อาหารมามองกับกล้องสิอย่าให้เห็นแต่ผมอาหารมาสวยๆหันมาสวยๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหันมาสวยๆมาสวยๆอ่ะหนึ่งสองสาม เออ <laughs> มีการแบบ อย่าลืมกินนะ โอเคไปแล้วนะเจอกันตามร้านขนมทั่วไปพี่ยังไปกินต่อ
ลงที่ไหนคะวิดีโอ
YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ชื่อว่าสับปากหวานเจี๊ยบ ชื่อรายการพี่เองสับปากหวานเจี๊ยบแล้วเดินไป Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับทั่วโลก World Premiere อะไรจ๊ะ เอานี่ยังไม่ได้เลย น้องยังไม่ได้เลยเหรอลูก น้องยังไม่ได้เลยเหรอพี่อิ่มแล้วนะพี่ได้มา4 อย่างอะน้องยังไม่ได้เลยเหรอน้องสั่งอะไรอ่ะ
พรีเมียมค่ะ
ว้ายตายแล้วเขาสั่งแค่อย่างเดียวเราได้มา4 อย่างแล้วน้องหิวไหมลูกของพี่ยังเหลือนะจ๊ะเอาไหม
มาถ่ายใน vlog หนูด้วยได้ไหมคะ
เอามาถ่ายใน vlog หนู เขาเป็นยูทูบเบอร์แน่ๆฉันจะโด่งดังฉันจะโด่งดังไปที่ประเทศอะไรนะ
เพิ่งเริ่มทำค่ะ
น้องพี่ก็เพิ่งเริ่มเหมือนกัน ยังไงคะเล่าสิ
ก็วันนี้มาแป๊บนึงเดี๋ยว
น้องสวยมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำ
สวัสดีค่ะชื่อพี่หวานเจี๊ยบนะคะ จากช่องสับปากหวานเจี๊ยบค่ะ น้องเมายาอะไรกันคะหัวเราะกันตลอดเลยอ่ะฉีดยาอะไรเข้าไปจ้ะลูก วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
มากินแพนเค้กค่ะ
หนูถ่ายหน้าเพื่อนด้วยหนูกันซีเพื่อนมากเลยอ่ะหนูไม่ให้เพื่อนเห็นหน้าเลยอ่ะ
Oh my god
Oh my god น้องออกเสียงแบบเลิศๆสิ Oh my god เลิศๆ
Oh my god
อันนี้ vlog นี้ไปลงที่ไหนคะลูก
YouTube ค่ะ
ชื่อช่องอะไรคะเด็กๆแอนแอนไอยากับน้อง
แอนแอนอายาค่ะ อันนี้
อ๋ออยู่ด้วยกันทำไมต้องเป็นไอยา
ชื่อจริงค่ะ
ทำไมไม่เป็นแอนแอนมัมมี่อ่ะ
ยกให้เพื่อนค่ะ
เห็นมาเนี่ยกันซีนเพื่อนตลอดเลยเนาะมัมมี่เป็นพี่พี่ไม่ครบแล้วนะ กันซีนตลอดเลยอ่ะเนื่องจากเราถูกชะตากับแอนแอนกับมัมมี่มากเราก็เลยจะเอา to go เนี่ยให้แอนกับมัมมี่อีกดีไหมฮะไป แอนแอนมัมมี่ ไม่ต้องร้องไห้ลูกไม่ใช่มงกุฎนางงามแหมทำเป็นจะร้องไห้แล้วหันมาสิคะหันมา หาพี่มอบให้นะคะไปกินกันให้อิ่มเพราะน้องชอบครีมเหมือนกันใช่ไหม
ชอบค่ะ
พี่ก็ชอบครีมอย่าลืมมาอุดหนุนที่ร้านแกรมเรื่อยๆนะ take care นะคะเด็กๆสวัสดีกินให้อร่อยนะ ไป ไปขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ บอกแล้ววันนี้คือตายเป็นตายล้มละลายไปข้างหนึ่งเลยเพราะว่า เนื่องจากว่าวันนี้เราจะแบบกินกันให้อิ่มหนำสำราญกับของหวานมากมายนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากชื่อว่าร้านว่า Town House ร้านนี้เดี๋ยวจะมีอะไรเด็ดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมากินกันเลยเริ่มเลยค่ะ นี่ Oh my god ตายแล้ว โปรดิวเซอร์คะจะฆ่าฉันให้ตายทางนี้เลยใช่ไหมคะวันนี้
ใครๆเขาบอกไงครับ
ซูเฟ่ใหญ่หรืออะไรใหญ่คะ
แล้วแต่
อ๋อเห็นไหมเชฟดิฉันไม่ธรรมดาแล้วล่ะเชฟวันนี้
นี่ครับเป็นซูเฟล่วานิลาครับ
ซูเฟล่วานิลานะคะคุณผู้ชม สุดๆไปเลยค่ะ นี่
อันนี้เครื่องมือครับ
เครื่องมือแล้วคู่ใจล่ะคะ
อะไรนะครับ
อ๋อ <laughs> เชฟเอ๋อเชฟเอ๋อเชฟเอ๋อไปเลยค่ะเชฟอองไปเลยเจอมุกนี้ขอจานได้ไหมคะเชฟค่ะ
ได้ครับขอจาน
จะยังไงดีคะจะยังไง
เมื่อกี้มีดผมหายไป
นี่ค่ะวางตรงนี้ป่ะคะ
นี่อยู่นี่ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
นี่ครับเราก็จะ
เชฟเอิงอองมากแล้วค่ะเชฟ
ผ่าครึ่งกลางนะครับ
ถนัดเรื่องของการผ่ามาก
ใช่ครับแล้วก็ เราก็จะโรยตัวซอสเนี่ยไว้ตรงกลาง
แล้วมันจะลงไปข้างล่างไหมคะเชฟ
ลงสิครับ
อ่ะคู่มือ อ่ะแล้วเริ่มทานยังไงคะเชฟอ้าวเชฟสาธิตก่อนสิ
สาธิตนะมันต้องกินจากด้านบนไปก่อน
อ่ะเชฟลองสิเชฟทานเชฟทำเชฟก็ต้องกล้ากินสิคะ
ได้ครับผม
อุ้ยร้อนระอุไปหมดเลยค่ะเชฟ
เดี๋ยวผมเป่าให้
อาจเป็น เพราะเรา
อืม อร่อย
เฮ้ยมีความรู้สึกว่าเชฟดูคล้ายเมา
ถึง
อ่ะเดี๋ยวฉันจะลองนะ ไม่คือข้อดีเด็ดของน้องคนนี้คืออะไรคะ
ความใหญ่ความใหญ่
ยาวไหมคะ
ใหญ่อย่างเดียวดี
อ๋อโอเคค่ะ แล้วไงครับมีแล้วซอสเซิร์ช
ใช่ครับซอสข้น
ไส้ อ๋อชอบคนชอบคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ได้โอเคไม่ติดไม่ติด
แล้ว
แล้วไงคะแล้วเนื้อขนมปังเนื้อซูเฟล่เป็นไงบ้าง
เนื้อขนมนุ่ม นุ่ม
อ๋อโอเคลองดูสิคะ เหมือนกินไข่ตุ๋นเลยเนอะเชฟ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะออกวานิลาวานิลานิดหนึ่ง
สรุปเนี่ยเป็นของคาวหรือของหวานซูเฟล่อันนี้ก็เหมือนไข่ตุ๋นดิฉันมีความรู้สึกว่าแบบ ดิฉันกำลังทานไข่ตุ๋นขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ร้านนี้ที่ร้านทาวน์เฮาส์นะคะ
อร่อย
อันเนี้ยต้องมีไข่ไม่ต่ำกว่า10 ฟองเชฟแก๊ส หนูอยากทราบว่าในเนี้ยมีไข่ทั้งหมดถึง10 ฟองไหม
มี9 ฟองครึ่งครับ
เอาที่ครึ่งไปไหนคะ
อีกครึ่งอีกครึ่ง
อยู่ในลำอยู่ในลำอยู่
ครึ่ง ได้ถึงแล้วครับ
อ๋อ
ไม่ถึงแล้วครับ
อ๋อ
เราจะมีไข่ขาวประมาณ160 กรัม
60 160 กรัมคือกี่ฟองคะ
ใช่ 160 กรัมจะมีประมาณ5 ฟองครับประมาณ5
อ๋อ5 ฟองนี่มันคือฟูได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วไข่แดงเราไปทำอะไรคะต้องหยิบต้องยอด
ใช่
อ๋อ
ก็ปั้นๆนั่งพับเพียบปั้นกันไป
<laughs> เชฟปั้นเหรอคะ
เปล่าครับใช้มือปั้น
อ๋อโอเค เชฟปักดีเนาะ ดีดีเชอหวังว่าเนี่ยสาวๆตอนกลางคืนต้องติดเชฟแน่เลยอ่ะตอนกลางคืนก็เปิดเนี่ยดูสิ
ทางโปรดิวเซอร์ทานไหมคะ ก่อนที่มันจะไม่อร่อย เพราะตอนนี้กำลังรอระอุหวานเชื่อมมาก
สำหรับ คนชรานะครับ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเชฟปากดีมาก
แล้วก็
เชฟมีเมียกี่คนคะเล่าสิ เชฟปากดีดี
อันนี้ อันนี้ขอไม่ตอบนะครับ
แสดงว่ามากกว่าหนึ่ง มีอะไรมาเสิร์ฟอีกคะเชฟ
ครับผมจะเป็นวาฟเฟิลฮ่องกงนะครับ
มาเพื่อฮ่องกง งั้นไปมากินในประเทศไทย ทำไมเราไม่ไปกินที่ฮ่องกง
เผื่อใครเขาอยากกินบ้าง
อ๋อแสดงว่าเชฟมีเมียฮ่องกง
อันไหนละเชฟเร็วๆสิอย่าให้ขาดตอน วัยรุ่นใจร้อนน่ะ เชฟอ่ะโอ้ยเราพูดอย่างนี้แหละเชฟคะเหมือนรายการไงหม่อมป้อง
ดีมากแล้วทำไมแล้วเชฟคิดจะโอ๊ยแล้วเชฟคิดว่าจะทำให้มันเล็กลงบ้างไหมคะ
ไม่ได้ครับเราคงต้องคงสภาพใหญ่ไว้ดีกว่า ใครก็ชอบใหญ่
เชฟชอบไหมล่ะ
ๆผม
อ๋อ <laughs> มา รับมอบเหมือนรับปริญญาเลยอ่ะ โห อันเนี้ยตายตั้งแต่ด้านบนยังไม่ได้กินเลยอ่ะ ครีมคือแบบเชฟคะ น้ำไหลย้อยออกมาหมดเลยค่ะเชฟ แย่แล้วทำไมเชฟ
ช่วยเช็ดเดี๋ยวผมเช็ดให้
มีน้ำไหลย้อยเต็มไปหมดเลยค่ะเชฟ
พอดีมันทะลักครับ
โอ้ตายแล้วไม่ทันเข้าปากเลยไม่ทันเข้าปากเลยน้ำไหลซะละ
ไอติมมันละลาย
เอายังไงดีคะ อย่างงี้ดีกว่าอ่ะสวยหน่อย มีใบไม้อีกแล้ว เชฟคะ
ทำไมครับ
หวานข้องใจว่าทุกร้านที่ไปแด้วมาเนี่ย มีอันเนี้ยทุกร้านเลยอ่ะมีทำไมอ่ะ คือแบบ
ที่
เอาให้สวยหรือว่ายังไงเชฟเล่าสิ
ไม่ คือจริงๆเอาสีสันมันเฉยๆครับเนี่ย
สีเหลืองปะ
สีเหลืองอะสีเหลืองมันก็จะดูพุ่งไปนะ
อ่ะไม่สวย
ใช่ไหม
อันนี้
สีดำ
นี่ไง
มาทำงานที่นี่มา
เอาไม่ได้สิเดี๋ยวเชฟเอาเป็นเมียแย่เลยอ่ะ อ่ะกินสดสิ อ่ะครีมอร่อย อันนี้ให้ค่ะอร่อย นี่อร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากเชฟมาป้อนเชฟทีนึงเร็ว
เชฟหิวหรือเปล่าวะเอาจริงเหอะ
อะไรครับ
ก็หมูสับมีไหม
มีครับ
อ๋อมีที่บ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวไปบ้านเชฟดีกว่า คอเลสเตอรอลขึ้นวันนี้แหละหวานว่าวันนี้แฮชแท็กของรายการคือตายเป็นตายจริงๆอร่อยมาก อยากจะเลียให้หมดตู้เลย น่ากินมากเลย แต่อันนี้ดีกว่านี่หยกมณีสตรอเบอรี่
นี่ตะโก้หวานก็ชอบ ก็คือชอบหมดเลยอ่ะ สรุป
โอ้ย เนี่ยอันนี้คือรักมากสังขยาใบเตย น่ากินมาก เริ่มเลยเพราะหวานได้เมนูแล้วอ้าวฮัลโหลเด็กๆตายแล้วอยากจะเลี้ยงเด็กเนาะ เราชวนเด็กๆมากินไหมฮะ เราก็ปิดร้านพารากอนเลยแล้วให้เด็กๆมากินเด็กจะได้เติบโตเพราะเด็กเป็นอนาคตของชาติ สวัสดีจ้า เอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตายแล้วดูสิสีเขียวสดใสมากอนาคตของชาติก็จะแบบสดใสแบบนี้แหละค่ะเอาตายแล้วดูสิคะร้านนี้หรือร้านขนมร้านหมอดูก็ไม่รู้รู้ใจดิฉันมากดิฉันอยากกินบัวลอยดิฉันก็ได้กินเลยค่ะแต่ว่าบัวลอยจะวิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปเชิญคนนี้มาดีกว่าเขาบอกร้านนี้จะมีหุ้นส่วนอยู่2คนจะมีเชฟวิชิต กับคุณทาโร่แต่วันนี้ รู้แล้วเหมือนจะเป็นคุณทาโร่เราก็เลยจะเชิญคุณทาโร่มานั่งแบบพูดคุยกับเราสักนิดนึงว่าแบบอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ทำแบบบัวลอยชนิดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าร้านนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างเดี๋ยวเราไปเชิญกันมาดูกันไป
คุณทาโร่ค่ะทาโร่เชิญมานั่งบริเวณนี้หน่อยได้ไหมคะหวานอยากทราบมากเลยแบบที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่พนักงานมองไม่หยุดเลยคืออะไรอ่ะ คุณได้เลยค่ะคุณทาโร่เชิญเลยค่ะนี่ค่ะคุณทาโร่ค่ะ
คุณทาโร่จะนั่งเปิดเผยหน้าหรือจะไม่เปิดเผยหน้าให้เลือก
ถ้านั่งแล้วเปิดก็ได้
โอเคค่ะให้เกียรติดิฉันนิดนึง
ครับ
แหม อ่ะ ไหนเล่าสิไม่คุณทาโร่อันนี้คือรสมากคืออะไรคะบัวลอยอะไรคะเล่า
เป็นบัวลอยไข่เค็มครับก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวแล้วก็จะใช้สีธรรมชาติมาปั้นก็จะมีอัญชัน
อ้าวสีธรรมชาติก็ไม่ลดเลยอะสิ
สีธรรมชาติก็
มีประโยชน์เกินไป
ครับ
ร่างกายต้องการอะไรที่มันไม่มีประโยชน์บ้างอ๋อแต่มีกะทิเซลลูไลท์โอเคโอเค
ครับ มีกะทิ ครับ คอนเซปต์ของเชฟก็คือทุกอย่างใช้วัตถุดิบธรรมชาติแล้วก็ทำเองใหม่ทุกเช้าแล้วก็มีปั้นรูปไข่เค็มเป็นเม็ดเล็กๆให้เท่าลูกบัวลอยอะครับสีเขียวเป็นใบเตยสีเหลืองเป็นฟักทองแล้วก็สีน้ำเงินอัญชันืที่เห็นเป็นสีส้มจะเป็นเม็ดไข่เค็มที่เอาไปต้มในน้ำเชื่อมอะครับแล้วก็ปั้นให้เป็นรูปพอดีครับ
อ ม โอ้ยอร่อยมากเลย
อาจเป็น เพราะเรา คู่
โอ้ยตายแล้ว ความรู้สึกเนี้ยไม่มีมานานมากตายแล้วรู้สึกดีมากจริงดิฉันหิวน้ำนะคะคุณทาโร่
น้ำกระเจี๊ยบโซดาไหมครับ
น้ำกระเจี๊ยบคู่กับหวานเจี๊ยบพอดีเลยอ่ะเอาค่ะเคาะเลย
วันนี้หวานรู้สึกดีมากไม่ต้องทำอะไรเองเลยมีคุณผู้ชายที่เสิร์ฟ
ตายแล้วฟินมาก
อนุญาตเสิร์ฟค่ะ
ตายเป็นตายวันนี้
ม่วงเซต afternoon นะคะ
ตายแล้วนี่เป็น afternoon เจอเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่า afternoon แล้วเราจะ evening ตอนไหน afternoon ไปเท่านี้แล้วนะ evening นี่ฉันว่าไม่ต้องเหลือที่แล้วนะ โอ้ย
มาแล้วครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
นี้น้ำกระเจี๊ยบโซดานะครับ
อ้าวมีใบน้องมีทำไมต้องมีใบไม้อย่างเงี้ยตลอดเลยเนาะทุกร้าน
กลิ่นครับเวลา ทานคู่กันเนี่ยมันได้กลิ่นแล้วมันจะอร่อยขึ้น
แหมใจเย็นๆก็ได้ค่ะพูดติดๆจะขัดไปหมดเลย เดี๋ยวจะลองชิมละอุ้ย
ข้างล่างจะมีว่านหางจระเข้ครับ
อุ้ยมีว่านหางจระเข้ด้วย ลองชิมสิคะ หวานชอบที่ว่ามันไม่หวานมากเกินไปเนาะ
ครับเพราะมันมีโซดาผสมด้วยมันก็เลยทำให้หวาน
เพราะว่าถ้ามันหวานมากอะบางทีเรากินเข้าไปคำแรกก็จุกเลยเนาะว่าไหม
ครับ
อ่ะคุณทาโร่ทานด้วยกันเลยคุณทาโร่เล่าถึงจานนี้สิคะจานนี้คือยังไง
ครับ อ๋อ อันนี้ก็คือชุด afternoon tea ของที่ร้านนะครับ
ตายแล้วน่าเอ็นดูจังเลย
ก็เวลาลูกค้าที่ยังไม่เคยทานขนมที่ร้านมาทานเราก็อยากจะมีชุดหนึ่งที่ทำให้เขาได้ลองชิมอะไรหลายๆอย่าง ด้านบนก็จะมีหยกมณีไส้สตรอเบอรี่
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้หวานถามเขาอยู่ว่าหยกมณีเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวแป้งมันคืออะไรอะคะก็คือข้าวเหนียวเหรอ
มันคือ เม็ดสาคูครับแล้วก็เราก็เอาไปกวนกับน้ำใบเตย
อ๋อ อ๋อ
แล้วด้านในเนี่ยเราก็จะห่อด้วย ถั่วเหลืองครับเหมือนถั่วไส้ถั่วแปบอะครับแล้วก็มีสตรอเบอรี่คอนเซปต์ก็คล้ายๆไดฟูกุของญี่ปุ่นแต่เป็นสไตล์แบบไทย
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะมีวุ้นมะพร้าวอ่อนนะครับแล้วก็จะมีตะโก้แห้ว้
ตะโก
สีเหลืองนี่จะเป็นขนมฟักทองครับ
อุ้ย
ข้างในจะเป็นไส้ฟักทองกวน แล้วก็มีขนมชั้นถั่วแปบลูกชุบด้านล่างก็จะเป็นปลาแห้งแตงโมครับแล้วก็มีช่อม่วงแล้วก็กะหรี่พับไส้ไก่แล้วก็อันนี้จะเป็นไรซ์แครกเกอร์ที่ทำจากข้าวหอมมะลิแดงกับข้าวหอมมะลิเขียวครับ
อุ้ย เราจะเริ่มจากไหนก่อนดีคะ
ก็ทานจากด้านบนก่อนก็ได้ครับ
เอาหวานจะเริ่มจากตะโก้ก่อนเลยหวานชอบกินตะโก้มาก
ได้ครับ
โอ้โหกะทิคือดีมากขนาดจะไม่ได้เข้าปากเลยนะคะ หน่อย
เดี๋ยวผมตักให้ดีกว่าครับ
เป็นไงวันนี้ อย่างชุดเนี้ยถ้าหวานมากับเพื่อนเนี้ยชุดเนี้ยราคาเท่าไหร่อะคะ
ครับ ชุดนี้จะเป็น afternoon tea set สำหรับ2ท่านนะครับจะราคา780 บาทเน็ตก็จะได้ขนมในกระเช้านี้มีทั้งหมด12อย่างแล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ได้เครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรหรือว่าจะเป็นชาร้อนครับ
แล้วก็มีน้ำ
ได้2อย่าง
โอ้ไม่แพงเลยเนาะ
ครับ
หวานเลือกอันนี้คุณทาโร่ดีกว่า
ครับ
ฟักทองคุณทาโร่ทานฟักทองนี้
ได้เลยครับ
เพราะว่าฟักทองสวยมากเนื้อแป้งเนียนละอุมาก อันนี้คือทำสดทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
โอ้คุณทาโร่คือฟินมากจริงๆ
ครับ
คุณทาโร่อยากหวานอยากรู้ว่ามะม่วงเงี้ยเขาใช้มือทำทุกคนเลยเหรอ
ใช้มือทำทุกคนหมายความว่ายังไงครับ
ปอกแล้วก็มาหั่นอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อใช่ครับก็กรีดให้เป็นร่องแล้วก็พลิกให้มันเป็นลาย
อ๋อหวานนึกว่าเป็นเหมือนแบบพอหั่นเสร็จว่ามีเครื่องมือกดรุบแล้วก็แบะ
อ๋อไม่ใช่ครับใช้มีดกรีดแล้วก็
อ๋อ
ทำให้มันทานง่ายขึ้นครับ
อันนี้เราก็ต้องข้าวเหนียวแล้ว เลิศเลิศเลิศ ดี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  มาแล้วค่ะ น่ากินไปหมดเลยแต่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่มันคือเป็นวีแกนหมดเลยอ่ะ อย่างอันเนี้ยก็ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ไม่มีครับไม่มี 100% เลยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เป็น Italian noodle ครับเส้นนี้มันจะทำมาจากเส้นซูกินี่ครับ
อ๋อ
ครับผม ซอสก็มันจะมีแบบ ซอสพาสต้าครับผมผสมมันจะมี ถั่วเหลืองแล้วก็มันจะใช้แบบเต้าหู้อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วอันเนี้ยคะ
ตัวนี้ก็
เอายอดมาแล้ว
มีอะไรให้กินบ้างคะ
เยอะมากยอดทั้งร้านนี่คือเธอกินได้เลยเพราะเนี่ยทั้งหมดทั้งปวง
อืม
เป็นอาหารสุขภาพ
คือ เป็นอาหารสุขภาพเป็นวีแกนหมดเลยไม่มีเนื้อสัตว์
ครับ
วีแกนแปลว่าอะไร
ก็เป็น vegetarian ไงสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยต่างกิมมิกร้านนี้น่ารักมาก
อ๋อ
ครับ
เนื้อออกมาว่าทุกอย่างเป็นวีแกนหมดไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสัตว์จะไม่เจ็บตัวอย่างนมเมื่อกี้กูงงมากมีสัญลักษณ์ว่า
ค่ะ อ่า
Happy Cow กูงงว่าอีดอกนมไอติมมีนมวัวแล้วไหนบอกว่าเป็นวีแกนบอก Happy Cow เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นมวัวเราใช้นมถั่วเหลืองดีใจไง
อ๋อ happy happy cow
วัว happy Happy Cow เพราะวัวก็เลย happy ไม่ต้องมาบีบนมกู ยอดไม่เท่านั้นหลอด ทำจากหลอดไม้ไผ่เพื่อนเพราะเขาอนุรักษ์โลกไม่ใช้หลอดพลาสติกแล้ว คิดว่าไง
เราควรกินยังไงเราอย่างนี้ไม่ได้เลยหรือยังไง
อร่อยมาก
ครับผม
คะเวลากิน
ตักกินได้เลยครับ
แต่อันหนึ่งที่ฉันอยากกินสุดๆจะไม่มาแกงเขียวหวาน
ครับผม
ยอด รสชาติเป็นไง
มันคือขนมใช่ไหม
ตัวนี้มันจะเป็นกราโนล่าครับผม
เหมือน
เพราะกราโนล่าที่เรากินไง
ที่เรากินที่ขนม
ครับ ครับ
แล้วน้ำอะไรคะ เดี๋ยวนะขอกินนี้ก่อน เป็นยาวมาก
ตัวนี้ก็สำหรับคนที่ดูแลสุขภาพด้วยครับผมว่าครับ
อร่อย อันนี้อร่อย มาแล้วค่ะที่เราต้องการอาจารย์ยอด
ครับ
อ๋อโอเคพี่พี่
happy มาก
พี่
ก็ราคา
วันนี้บอกท่านผู้ชมก่อน นัดยอดไว้ในเวลา4 โมง 5 โมง เรายังถ่ายกันไม่เสร็จเลยยอดถึงแล้วก็เลยบอกยอดงั้นกินด้วยกันเลยคืออันนี้อร่อยทุกอย่างเลยอย่างนั้นแบบต้องขอบคุณพี่เชฟมากนะคะที่มาแบบแนะนำพวกเราเพราะไม่งั้นพวกเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรอยู่ดีอันนี้ว่าน้ำต้มอะไรสักอย่าง
ไม่แต่อันเนี้ยคือเดี๋ยวเทศกาลกินเจก็แวะร้านนี้ได้เลยนะมาพารากอนอ่ะ
ก็อร่อยนะคะ ไม่ได้เผ็ดมันไม่เข้มข้นน่ะเพราะว่าเข้าใจป่าวว่าอาหารสุขภาพมันจะกินเผ็ดโดดมันก็ไม่ได้ไงนึกออกป่ะไม่งั้นก็
รสชาติคนเมืองกรุงอ่ะ
ใช่อันนี้คือรสชาติแบบสบายปากอะไรอย่างเงี้ย
เป็นรสชาติคนเมืองกรุง
อุ้ยตายแล้วยอด
แตงโมมา
พี่แดนโทรตามนะ
ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ค่ะหวานถึงพารากอนแล้วค่ะเดี๋ยวหวานรีบขึ้นไปนะคะตอนนี้แต่หวานอยู่กับยอดแล้วค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวรีบขึ้นไปเลยค่ะไปยอดไปเร็ว ขอบคุณค่ะ
สับปากหวานเจี๊ยบ